The matter what matters to you.
ไฟว์ Minute Matter ห้า ข่าวที่น่าสนใจประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศิลปินคนสำคัญของประเทศไทย วัฒน์ วรรลยางกูร กวีและนักเขียนรางวัลศรีบูรพา ผู้เขียนมนต์รักทรานซิสเตอร์ และผู้ลี้ภัยคดี มหนึ่งหนึ่งสอง เสียชีวิตด้วยวัย หกสิบเจ็ด ปี ในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาในฝรั่งเศส จากการเปิดเผยของวัจนาวรรลยางกูร ลูกสาวของวัด ทั้งนี้ วัดได้เดินทางออกนอกประเทศ โดยลี้ภัยไปยังประเทศเพื่อนบ้านเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุมของคณะรักษาความสงบแห่งชาติในเวลานั้น ซึ่งเขายังถูกออกหมายจับในข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จากการถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดแสดงละครเรื่องเจ้าสาวหมาป่าด้วย ข่าวต่อไปเกี่ยวกับเรื่องม็อบชาวนาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้รับเรื่องปัญหาหนี้สินของเกษตรกรเข้ามาพิจารณาแล้ว หลังม็อบชาวนาได้ปักหลักชุมนุมอยู่บริเวณกระทรวงการคลังตั้งแต่เดือนมกราคม โดยรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ระบุว่าที่ประชุมครม.เห็นชอบให้พักหนี้ของเกษตรกร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในสังกัด สี่ ธนาคารของรัฐ ได้แก่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย เรื่องโควิดก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องจับตา กับเส้นทางการอยู่ร่วมกับการแพร่ระบาดของโรคที่ยังดูเหมือนว่าจะยังไม่จบง่ายๆ นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาลัยมหิดล เปิดเผยว่า ต้องจับตาสถานการณ์ในช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ เพราะจะเป็นจุดที่บอกว่าประเทศไทยพร้อมกับการไปสู่โรคประจำถิ่นหรือไม่ หากผ่านช่วงหลังสงกรานต์ไปได้ดี ก็อาจจะสะท้อนวิถีชีวิตของคนไทยที่เข้าใจการรับมือของโรคระบาดได้มากขึ้น สงครามรัสเซียบุกยูเครนได้พรากชีวิตผู้คนไปจำนวนไม่น้อย หนึ่งในนั้นคือบอริส โรมันเชนโก ชาวยูเครนที่รอดชีวิตจากค่ายกักกันนาซีหลายค่ายในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง บอริสได้เสียชีวิตด้วยวัย เก้าสิบหก ปี หลังจากที่มีรายงานว่ามีระเบิดตกใส่บ้านเขาในเมืองคาริฟ ประเทศยูเครน รายงานระบุด้วยว่าที่ผ่านมาโรมันเชนโกได้อุทิศตนเพื่อทำงานบันทึกความทรงจำเกี่ยวกับอาชญากรรมของนาซีมาเสมอ Netflix เปิดเผยสถิติที่น่าสนใจออกมาว่า นับตั้งแต่แพลตฟอร์มได้เปิดตัวปุ่ม Skip Intro หรือปุ่มกดข้าม Intro เมื่อ ห้า ปีก่อน จนถึงวันนี้ได้มีผู้ใช้งานกดปุ่มนี้ไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านครั้ง หรือคิดได้ว่าสามารถช่วยผู้ชมประหยัดเวลาไปได้กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านปีเลยทีเดียว สำหรับเบื้องหลังของปุ่มนี้มาจากการศึกษาของ Netflix ที่พบว่ามีผู้ชมจำนวนมากไม่ต้องการเสียเวลาไปกับการดูฉากเปิด ดังนั้นเพื่อแก้ปัญหานี้ Netflix จึงตัดสินใจตั้งปุ่ม Skip Intro มาทำหน้าที่โดยเฉพาะเสียเลย